สวัสดีค่ะพบกันแล้วแล้ววันนี้จีเพ็กจะมาทำน้ำชุบย่ำอีกคางนึง่งแต่วันนี้เราจะมาทำแบบชายส้มเกท่านะคะ วันก่อนทำด้วยซ้อมนาววันนี้เราที่ทำซ้อมแกะวหน้าบานๆเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนซารแท็กอะเป็นผักลางอะวันนี้มาจิเพ็กทักทายด้วยด้วยเสียงซารแท็กนิดนึงนะอ่ะต่อไปพูดเป็นปกติแล้วกันแม่วันนี้จิเพ็กกันนะจะทำน้ำชุบยำมันก็มีมันก็สูตรเดียวกันแต่วันนี้จิจิเพ็กกันจะทําให้มันแปลกสูตรโบราณที่เราเคยกินมานะคะวันก่อนเรายำไปแล้วใช่ไหมยำไปแล้วนนใช้ลูกนาว ไอ้อนี่วันทีวันนี้ก็ใช้ลูกเกตหาเกล่าเกล่าเออเขาเรียกเกล่าไหนไนขอดูเกล่าเนี่ยเกล่าส้มจี๊ดเนี่ยน้ำมันที่คั้นออกมาแล้วบรรมสวนเนี่ยก็เหลืองๆอย่างน,นี้ทำน้ำชุบยำอร่อยมากมันเหมือน,นส้มลูกเล็กใช่ไหมแม่มันเขาเรียกส้มจี๊ดก็เรียกนะครนนี้เขาก็ซื้อมาเป็นไม้ประดับผูหน้าบ้านก็บอกว่าดีแบบองชุยบ้านมันมีรสชาติแบบไหนไหมมันหอมน่ากินอ่ะเปรี้ยวเหมือนกันเปรี้ยวบางคนก็ใช้ทําชําน้ํานะคะทําน้ําปั่นก็อร่อย ทำน้ำปั่นทางทางปีนังน้วนก็ทำน้ำปั่นกินเนี่ยทำน้ำปั่นหรือทำน้ำพี่อาใส่น้ำแข็งหวานนะไอเนี้ยเปรี้ยวไเปรี้ยวหอมน้ำส้มโกล่าผ่นน้ำเพลท้าเป็นส้มที่ว่าเขบอกกินแล้วไอ่ร้างไขมันในเส้นเลือดอะไรดีส้มนี่เป็นยานะแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นไอ้หน้าบ้านเขาซื้อมาเป็นไม้ประดับตั้งเป็นกระถางกระถางนะมีลูกมีอะไรตั้งหงช่วยบ้านอะไรที่เขาชอบซื้อมาตั้งไว้ที่เป็นลูกเล็กๆอยู่หน้าบ้านนะนี่นี่นี่วันนั้นอออมาทำน้ำพิกได้นะลูกหลานเขามา เขามาตั้งอยู่ในบ้านเนี่ยสองสามถามังแดงเหลืองหมดนั้นนึกขึ้นได้เออไปเก็บของหนานมาสามหกเจ็ดรูปบอกจะไปทำน้ำชุบเกล็ดหลา,า,ากิานะเขา,า,าเรียกส้มเกล็ดหลานะของบ้านๆนะส้มเกล่านะเกล่าเกล่าอะไรเนี่ยเออเขาเรียกเพราะนั้นเราบางคนภาคการเรียกส้มจี๊ดแต่อร่อยนะทำน้ำชุบยำนี่มันมันจะมันจะเข้ากันนะเด็กผู้กหญต้อง,ต,องต้องได้กินต้องเคยกินไอ้ไสูตรเนี้ยมันพิเศษพิเศษกว่ามะนาวนะเออพิเศษกว่ามะนาวมันจะหอมใช่แค่พูดก็น้ำลายแตกแล้วไหม เห็นมันก็น yeah. yup. kind of yeah. so ้ำลายแตกนะเนี่ยวิธีทํานะเราก็เหมือนกันปกติกะปินี่ก็มาเผานะเนี่ยช้าๆดูช้าๆกะปิเราก็ย่างย่างกาแจ้งกับกระทะนะกระทะเล็บ่้นตั้งไฟเข้าแล้วนี่ห่อแล้วก็ปิ้งมันมือนกระทะนะเราไม่มีเตาถ่านนี่ออกมามันก็เนี่ยสวยหอมน่ากินเนี่ยนะอันที่หนึ่งกะปิย่างแต่อไปกุ้ง กุ้งสดเอามาต้มเนี่ยน้ำต้มกุง้งแต่เดี๋ยวไว้ทําน้ําชุบมันหวานน,อน๋อต้มกุ้งไว้แล้วก็น้ํานี่ไม่ทิ้งน้ําไม่อย่าทิ้งมันหวานเอาเนื้อทิ้งไปอเอาเนื้อมาทิ้ง,งในแต่ถ้ว <laughs> ย <laughs> ต้องรวนทุกครั้งมันไม่รวนหรือเว่าเขาเขาดูมาต้องถามคุณหนุ่มเป็นอะไรแล้วถ้าไม่รวนแม่เหงียบวันนี้เป็นอะไรแล้วไม่สบายเลยมีค <laughs> นถามมา น่ไปได้นะมันต้องไม่ลวนไม่มีคนถามแล้วว่าไม่บายแต่วันไหนกวนแสดงว่าอารมณ์ดีไงอารมณ์ดีอยู่แต่วันไหนไม่กวนแสดงว่าแสดงว่าอารมณ์เฉยนี่แสดงว่าไม่บายอืไม่บายมีคนก็ถามมาเพราะฉะนั้นมันต้องกวนอยู่นิดนิดถ้าไม่กวนนิดนิดมันก็เดี๋ยวเขาถามมาอีกว่าไม่บายอือเดี๋ยวให้แม่เหลือตัวสวยๆเอาไว้ลงหน้าสักนิดนึงนะ บางส่วนก็หันไปนะเ,เหลือ,เหล,อเหลือที่<ร>มันเป็น<ไ>ปตัวตัว,ตวให้หน่อยนะตอนเป็นเด็กๆเ,เราชอบนะนาะบ้านเรามีอยู่ต้นนะถ้าบุกนาแพงก็ไม่ต้องกลัวเราไม่ต้องใส่ได้เราไม่กินนะมันเราอะ롱เก้ามีอยู่ต้นกับไอ้ผนโบราณที่บ้านเก่าอะแล้ว,วนอกจากน้ำพีกมันทาอะไรได้อีกไหมก็กินน้ําปันนป่นน้าปั่นมากินนะน้ำแข็งหวานในะพวกเนี้ยบีบองเก้าใส่ลงไปงเดี๋ยวนี้เขาทาน้ําปัน่นที่เขาขายอยู่ของโก้ที่ขายเฉลิมตัน เห็เนไหม้ไก่ขา,ขาต้องไม่ท่าน้ำปั่นอร่อยนะโคโรอร่อยโคตรอร่อยโคตรอร่อยอร่อยน้ำปัน่นโคโรอ่ที่แผงเอาเอววะนะเออไก่ขายน้ำปั่นขี้ท่านี่อร่อยนะนเดี๋ยวไว้ใส่หน้าหนูฮ<อ>นะนนตัวนะนะจะแต่งหน้าห้าตัวนะนี่นะกุ้งแล้วทีนี้มาพริกสดหั่นป่อยใส่ลงไปหั่นละเอียดละเอียดหน่อยนะอย่าหั่นหยาบนะพริกอะไรแม่ใช้ทั้งจินดาทั้งขี้นูได้ทั้งนั้นพริกสดนะมันได้หมดมันสดชื่นเผ็ดทั้งนั้น แล้วพริกอะไรก็เผ็ดได้ไหมอย่าหั่นยาบนะหั่นสุภาพหน่อยใช่ไหมทำให้คน,นโบราณเขาบนบนตายหั่นพริกเป็นตุนน้นเป็นทุนนะเราอยู่กับพ่อกับแม่เรานี่แ็แต่บนนตายแ่บอกอยากมันขี้จังวะอ,าอ้าวยาบไปดีมันก็อาจจะไม่เผ็ดใช่ไหมไม่ไม่ก็หั่นไม่ละเอียดสุกมันน่ากินกว่าน้ำชุบ ใส่เป็นดุนเป็นดุนไม่อร่อยไอ้กระพริก้ำส้มสังเกตไหม,มเป็นดุนมัน้อยที่ไหนอะเขียงน้อยเขียงน้อยหั่นผักหั่นอะไรดีมากเลยอยู่ในครัวเรือนของวันภูเก็ตไปหั่นผัดไปทําน้าชุบเลยเนี้ยนะไอ้กน้าชุบหยำเนี้ยมาสมเครื่องน้าชุบหยำดีมากเลยเนี่ยต้องหั่นในพริกป่อยๆเนี่ยมันจะอร่อยมันจะเข้าเครื่องมีแค่ได้กลิ่นเครื่องก็น้ำลายไหลแล้วมั้อืมพริกน้ำส้มอย่างนึงอย่าหั่นลาเป็นดุนเป็นดุนนะ มันไม่เข้ากันเลยกินไม่อร่อยไม่ใช่ลำบากอะไรนะหั่นพริกบี้เลคมคอมหน่อยเนี่ยป็ดเดียวใส่ทั้งแดงทั้งเขียวนะจะอร่อยนะมันหอมทั้ง,ง,ท,งทั้งจินดาทั้งจินดาท,ที้หนูขี่หนูอะไรเนี่ยคือเจออะไรหยิบมาหมดเลยใช่ไหมแม่ใส่พริกน,นุ่นพริกนีปน่ปนปกันลงไปแดงบ้างเขียวบ้าง หั่นแต่กา้านดอกไม่เอาอเราจะดอกดอก้านไม่เอาก <c oughs> ินอร่อยจริงเนี่กินข้าวก็น้องชุบยำนี่อร่อยนะวันนี้เรามาพิเศษนะคะนะเมื่อกีก้แอบบบ,บ,บ,บเห็นจิเปกมีปลาทอดด้วยนะอะจิเปกทำมาพิเศษวันนี้ว่าเออเราจะใส่ซองเกตรรานี่คนะเราเห็นว่ามันน่ากินอนะ่ะ เราจะให้เขาดูบางคนเขาอยู่จังหวัดอื่นๆก็มีส้มนี้เยอะแยะเขาก็ได้ทำตามเราบ้านใช่ไหมไม่ต้องรอแต่มะน,นาวอย่างเดียวน,นว้ำพริกอร่อยตายส้มนี้มะน,นาวแพงไม่ต้องไปไอ o ดนแคร์ไม่ต้องไปซื้อโ,โอ้โหทีเดนะ็ดภาษาอังกฤษได้นวันนี้เออโอเคไงไอโดนแคร์นะโอ้ที่เฟลมะนาวธรรมดาไม่สนใจมันโดนแคร์อ่นนาทันนีก็พอได้พริกนี่ อันนี้ก็โอเคแล้วอันนี้หัวหอมนะคะหอมนี่ต้องอย่าไปใส่หอมพมา่านะน้ำชุบยำนะเสียนั่นคือว่าอาหารมามาใช้น้ำชุบยำนี่รู้สึกว่าจะไม่อร่อยนะองหอมไทยนะหอมไทยจะอร่อยกว่าไทรนี่ก็ต้องกินนะแต่หอมแม่ลูกไม่เห็นแม่ใช้หอมที่เป็นหอมพมา่าเลยนะใช่ไหมหอมพมา่าในเวลายำแต่กระเทียมอะ<ท>แม่ยังใช้กระเทียมกระเทียม,ยมจีนบ้างน,นะ ผงพ่งมากก็มีซื้อมาไว้แต่ว่ามาทําไข่เจียวบางทีนะใส่ลงไปนะอ๋อจะเอาเนี้อมันใช่ไหมออแล้วก็มายำนะบางทียำนะอร่อยกินได้อนกัน,นแต่ว่าถ้าเรามาทมําสมเครื่องแกงอะไรรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยอร่อยนะแล้วน้ําพริกนี้ต้องอันนี้เลยนะน้าพริกนี้ใส่หอมไทยเนี่ยหอมไทยนะถึงงั้นอันเล็กก็ต้องแกะแกะแล้วล้างนะต้องล้างแกะเป่อให้สะอาดเนี่ยเชื้อราจะไม่มีเนี่ยอันนี้สําคัญนะของในครัวเรือนหอมกระเทียม พีกพิกนี้ล้างมาหมดอนี้ต้องแกะแกะสมมุติว่ามันมีเชื้อราเยอะนะรอบเดียวไม่ได้หดอกดึงลงไปเอาไปอบไปสักสองรอบมึงเลยให้เหลือเยืถึงกันเนื้อย่อางนี้เลยล้างก่อนนะอืไม่ใช่ตบโปะแล้วใช้ได้เลยนะ,ะมาเห็นแล้วก็นตกใจลงคนมาทั้งเปลือกเลยตีโพลงไปใส่หม้อแล้วต้มยำไปเห็นก็ทําอย่าเลยนะไว้ตัง้งเป็นร้อยองศาก็ฆ่าเชื้อราตัวนี้มันไม่ตายนะไม่ตายนะ ในฟังเวลาหลักโภชนาการหมอก็ออกมาพูดไนฟังน่ากลัวมากเวลาเนี่ยกินหนัาไปเด้อสะสมสะสมนี่นะอนลงจะได้อายุยืนเหมือนี่เพ็กนะสุภาพแข็งแรงเหมือนี่เพ็กนะเรากินต้องสะอาดไว้ก่อนนะสะอาดกินต้องรู้เลยผักเผือกบางทีไม่รู้มันแช่อะไรมาทำปุ๊บมีสะดุดเลยจะไม่กินเลยบางทีมันแช่ยานะมาทำสุกได้ออกกิน แสดงว่าผักนี้ใช้ไม่ได้ถ้าถ้าตกพื้นกินได้ไหมเห็นบอกว่าวันอาทิตย์กินได้ถ้าตกวันอาทิตย์เชอโลกไม่อยู่ตกพื้นเหรอตกพื้นก็ต้องดูต้องดูวันเห็นก็บอกไม่ไม่ไม่ตกพื้นแล้วดูเลยว่าเป็นของที่มันล้างได้ไหมถ้าของล้างไม่ได้ก็อย่ากินแต่ของที่เอามาล้างได้โอเคเห็นเขาบอกว่าตกพื้นวันอาทิตย์กินได้เชอโลกไม่อยู่ใช่่ดูตรงนั้นอือเนี่ย หอมหา่นหม่ามาเสร็จไปอย่างแล้วกะปิทีนี้ต้องเกลือเนี่ยน้ำทุกยหยัมรองหั่นได้นะเขาเรียกน้ำพุกโจรเขาก็าเรียกหั่นเราทั้งนั้นของหัน่นหั่นนัน้นเนี่ยครบหมดแล้วทีนี้เราก็ต้อง,องด้ำตาจะสมแล้วใส่เกลือสักหน่อย<ไ>ปลายช้อชอใส่เกลืออยู่นะคะใส่เกลือ,อไปฮะแล้วคราวนี้น้ำตาลน,นะคะอะน้ำตาลทักเนี้ยครึ่งช้อนบอใส่ลงไป อไอวามวมาเนี่ยใส่แล้วต้องเกลือต้องน้ําตาลนะแล้วทีนี้ไอเนี้ยส้มเนี่ยนะเมื่อกี้จะไปหัน่นไปสองสามลูกแล้วบีบเอาน้ํามันให้ดูเนี่ยน้ามันจะเหลืองๆอย่างเนี้ยอ๋อในขอดูขอดูข้างในหน่อยนะนะอ๋อเหมือมนส้มเลยนะเหมือนส้มเลยเหมือนส้มเลยอืน้ำลายไหล บีบก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาแต่น้ำมันมาใส่ mm hmm. เปลกเลเขียวๆนี่นะเรามาวางไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเราขยําใส่ลงไปด้วยมันจะหอม mm hmm. นี่เคล็ดลับโอ้ mm hmm. ยน้ำลายือมใส่เปลือกนี่ลงไปด้วย เอาให้ออกเขียวๆหน่อยเอาเม็ดอัไออกให้หมดเนี่ยคนโบราณก็ทําอย่างนี้จริงๆท้าไม่รูให้ลใหลานกินเนี่ยพวกมันอย่างเนี้ยอืเกิดใส่ไปเลยนะทำอะไรแตกอลายแตกเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว,ยว,ยวต้องไปใส่ถุงมือนะย้ำไม่ได้เดี๋ยวมีพี่นอนไม่หลับกลางคืนหอมพวกเราสมสมตั้งไว้แม่ต้องย้ำให้กินเราเป็นเด็กๆไปกล้า กลัวมือจะร้อนอืมทีนี้เราเอาส้มเนี่ยเอาเอาเอาส้มทเทลงไปบนกะปิเนี่ยเอากะปิขึ้นมานะนะเราต้องเอาส้มราดบนกะปิก่อนเนี่ยการวิธีการทำอืออือทีนี้เราต้องยำ้ำระหว่างส้มกับกะปิอือให้สู้กันหอม,อม จะแตกให้แตกให้หมดก่อนจะอร่อยเขาบอก,บอกว่าต้องยำให้ขึ้นฟองใช่ไหมแม่ฟอง<ห>นี่ไให้ขึ้นเปลือกนะน,ะนีกะ,ะปิแล้วก็หันมาหันมารวมๆกันเข้าน้ำอยา่าเพิ่งใส่เพราะส้มนี่เคล็ดลับตปคนกับชอนมันไม่อร่อยนะต้องยำเท่านั้นนะ,นะตรงนี้ตงตรงนี้ขยำขยำขายำ ยำก็ยำก็ยำเนี่ยก็เี่ยอร่อยในระหว่างที่ยำนี่ต้องบีบได้ไหมไหมยำไหมเนี่ยต้องยำมันด้วยนะบีบบีเบาๆนะยำแล้วบีบยำแล้วบีบเนี่ยให้ติดให้ติดเปลือกส้มนี่เข้าไปด้วยโอ้ยมันหอมอร่อยเนี่ยน่ากินชวนกินโอ้ยมันไม่ขมนะเปลือกเนี่ยเปลือกส้มนี่ไม่ขมนะคะน้ำลายไหลเลยหอมมากกินกับผักพื้นบ้านเนี่ยผักพื้นบ้านดอยอดกาหญีสตอลูกเนี้ยอืว อัน,นี่เราใส่น้ำหัวกุ้งมันหวานนะเนี่ยหวานจําเลยเราไม่ทิ้งหัวกุ้งที่เราปนะอกมา,อ,ากอันนี้อันนี้คือน้ําน้ํากุ้งที่ต้มมาไว้นะทั้งหัวทั้งน้ําเอามาด,ด้วยกันนี่แหละว,วิตามินเอถึงแซนี่แหละเคลัับครับอร่อยอยู่ตรงนี้นนะน้ำทุบหยำมาคุกกับช้อนนะไม่ใช่นะไม่ใช่น้ำทุบหยำนะไม่อร่อยและไม่เข้าเครื่อง น้ำชุบยำเนี่ยต้องให้พันนี่แล้วมันจะเข้าเครื่องยิ่งใส่เกดราลงไปด้วยโอ้ยิ่งอร่อยมากน่ากินจริงๆกินข้าววันนี้อร่อยอีกแล้วสูตรใหม่วันนี้เปลี่ยนเป็นเกดราเกดรามันจะอร่อยกว่าอร่อยคนละเรื่องไงมะนาวมันก็อร่อยไปอีกแบบนึงเกดรามันก็อร่อยไปอีกแบบนึงเกดราเกดราเกดราผักเขาเรียกสมจิตผักกาดเขาเรียกสมจิตนะ เดี๋ยวเราจะต้องชิมนะคะนี่ใส่เราอย่าให้เราอย่าให้เหลวมากนะเพราะไม่ต้องข้นมากให้มันพอดีพอดีเนี่ยเยเห็นไหมเนี่ยเคล็ดลับเขาบอกว่าขยำให้ขึ้นฟองนะขึ้นฟองแล้วเมื่อกี้ระวังระหว่างระหว,าะหวา่างกะปิระวังกะปิกัสซมเนี้ยสําคัญขยำขยำม,มันอืมอืมน้นยาใหญ่ใหญ่ใหญ่เยอะเลยอ่าเห็ดสดดจริง <laughs> โอ้โหได้ช้อนสองช้อนก่อนแม่น้ำกุ้งมันหวานจริงๆหวานอร่อยจริงๆโอ้โหโอซีนะหอมเปลือกไอ้เปลือกไอ้เห็ดล้านี่หอมมากอืมนะคะน้ำชุบยำอืม เอาแต่มือไม่เห็นนะคะใส่ถุงเมื่อกี้บอดไปโดย,ยก่อนที่พี่จะทําการชิมเราให้ดูนะคะที่เราได้ใส่ไอ้ไอ้ไอ้เปลือกส้มเกี๊ยาลงไปอย่างนี้นะต้องการให้มันหอมไหม่มีกลิ่นชวนกลิ่นแต่เปลือกในส้มนี้นะมันไม่ขมนะคะเปลือกมันไม่ขมอร่อยจริงๆกินได้เลยเนี่ยเนี่ยขนาดใส่อยู่ในนี้แล้วเนี่ยเปลือกกินให้ดูนะเปลือกวันนี้อร่อยอืม หอมหอมติดปากเลยมันไม่มีขอมเลยถ้าลองไปกินดูนะทำแล้วกิวลองกินดูชิมก่อนนอร่อยจริงอันนี้มีผักอะไรบ้างครับอหยอ่าเยี่ยมผักนี่ผัดผัดผท้อนดินบ้านเรานะลูกตอลูกเนียงลูกแตง ไอ้กระเจี๊ยบมัานเราเรียกถั่วลากระเจี๊ยบแล้วก็อไอ้มะเขือต้มไอ้ยอดกาหยียอดมะม่วงหินาพานเนี่ยผัดผักพ่ทองถิ่นบ้านเราพี่ภูเก็ตเราเนี่ยมันจะฝัดฝาด,ด,ดอร่อยนะนี่อร่อยมันมันกินแล้วมันหอมกินในน้ำชุบยำเนี่ยแล้วก็ถั่วพูเมื่อกี้เห็นแอบเห็นขมิ้นขาวขามิ้นขาวมีอยู่นิดนึงเช้ากินอยู่เหลืออยู่นิดนึงยมีไม่เยอะมีสองสามเก็บ เข้ากันนะกับกัญชุบยำนะกินได้หมดผักอะไรก็ได้ผักใน้องผิ่นผักปืนบ้างผักอะไรที่มันนะ่ากินได้หมดนะมชิมให้ดูนะไปกินกับลูกเนียงก่อนลูกเนียงลูกจตอลูกตอลูกเนียงยอดกาหยีเอาอะนะคะโอ้วันนี้เรามีปลาทอดด้วยนี่ อข้าวเต็เป๊ะกินข้าวน้ำชุบปลาทอดกินเยี่ยมอร่อยจริงๆโหดนี้ไม่ใช่ย่างนะทำง่ายๆนะค่ะถ้าเราไม่มีกุ้งตดจอดแค่นั้กุ้งแห้งก็ได้ ปลาย่างปลาแห้าางอะไรก็ได้นะให้มาใส่ในผักดองเนี่ยมันจําเป็นต้องว่ากุ้งสดอย่างเดียวทำยังไงแม่ตําใส่กุ้งแห้งเราก็มาล้างให้สะอาดแช่ไว้ล้างตัวอย่างไม่ละอาดปุ๊บถ้าบางคนเขาใส่ครกโขลกโขลกทำใส่ใช่ไหมทำใส่แ้าเราไม่ตําใส่เราก็หั่นก็ได้หั่นหน่อยหั่นนันๆเล็กๆลๆๆ็ส่ไปหั่นแบบกุ้งเนี่ยก็อร่อยจะกุ้งแห้งถ้าไปกุ้งแห้งป็มาชิ้นช้าง กูเก็ตเราก็นิยมไปชิ้งช้างก็ได้นะบ้านๆดิใช่น้ำใบใช่ไหมล้างแกะแกะขี้ออกจากหมุดชิ้งช้างแล้วก็ขยำขยำด้วยน้ำแล้วก็มันใส่ครอโขลกเอามาใส่น้ำชุบนี้ก็ได้อร่อยเหมือนกันกินข้าวหมดหม้อแล้วไอ้นุ้งใส่ปลากลูกหลานกินข้าวหมดหม้อแน่อร่อยเราก็แค่นี้ก็พอเราเองอืมอร่อยจริงๆริงนุ้ง เนืมูนะรสชาติต้องแบบไหนครับมันเปรี้ยวนำนิดนะึงนะเปรี้ยวแล้วก็หวานหวานน้ำกุ้งนะจะหอมกะปินะเค็มตามมันนิดหนึ่งสามรสขยำขึ้นมาได้สามรสนะหวานนี่คือหวานนำ้นำลายหัวกุ้งกับไอ้น้ำตาลนิดนึงไม่ได้ใส่ชูรสอะไรเลยเนี่ยมันหวานออกมาจากน้ำหัวกุ้ง อร่อยจริงๆ,ๆอย่าลืมนะคะทำง่ายๆทำตามได้เลยใช้ส้มจี๊ดเนี่ยส้มเกตลาเนี้ยอร่อยมากอย่าลืมนะคะทำตามกันบ้างนะคะเด็กๆรุ่นนี้เห็นส้มนี่มันก็หาง่ายไม่ยากนะคะส้มเกตลานี้หาง่ายมากมันไม่ยากอร่อยด้วย้าสมมติว่ากุ้งสดไม่มีนะใส่กุ้งแห้งต้องแหงงง้งไม่มีก็ใส่ปลาจิ้งจําเป็นญังไม่มีปลาย่างอะไรก็ได้นะแห้งๆเอามาดึงหั่นๆใส่ลงไปแล้วขยำๆยำๆ,ๆอร่อยน้ำชุยบยำภูเก็ตน้ำรุกโจนน้ำชุบยำก็เรียกได้หมด นะอย่าลืมนะคะดูแล้วติดตามคลิปเจ๊เพแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ให้ด้วยนะคะอร่อยมากจริงๆวันนี้ขอบคุณมากค่ะ,วคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย